ตอนนี้อยู่ที่สวนน้ำสวนสัตว์ขอนแก่นครับ เดี๋ยวพาเด็กๆไปเล่นน้ำกันครับ ไปดูข้างในกันครับ
รอการ์ดนะคะ ตาตา
ลงไปสวนน้ำกันครับ ขึ้นบันไดมาซื้อตั๋วแล้วก็เดินต้องเดินลงไปข้างล่างครับ ตอนนี้อยู่บนยอดภูเขาสวนกวางครับ
มันเดี๋ยวห้อนกินเดี๋ยว
จะมีสวนน้ำอยู่ข้างบนนะครับ ถึงสวนน้ำแล้วนะครับ พาเด็กๆเล่นสวนน้ำกันครับ
ลอยลงอ่ะ
ไม่หนาวขึ้นมา เนี่ยโอเคก็ได้
ก็จะมีคลองรอบสวนน้ำนะครับ เราสามารถว่ายน้ำรอบ คลองตัวนี้ได้ครับ